เมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องสายตา ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยจะมองไม่เห็น สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชลิภาโกสินธนากรนะคะ อายุ 70 ปีค่ะ เมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องสายตา ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยจะมองไม่เห็น เป็นตอนนี้ลูกสาวก็ซื้ออาหารเสริม2ตัวนี้มาให้ทาน ก็มองด้วยไม่ต้องใส่แว่นก็มองเห็นแล้วค่ะ ค่ะ แต่อย่างอื่นอะมองเห็นแต่ว่าแว่นต้องใส่เวลาอ่านหนังสือต้องใส่แว่น พอมาทาน2ตัวนี้ก็เลยไม่ต้องใส่แว่น ก็สะดวกอะค่ะ แล้วก็ติดใจรสชาตินี้ทานมาเดือนหนึ่งแล้วก็ดีขึ้น มองเห็นโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นอ่านหนังสือ ทานง่ายค่ะ ทานไม่ยากค่ะ ก็ฉีกออกมาก็ทานได้เลย เนี่ยทานวันหนึ่งก็2ซองนี้สองอย่างเนี่ย วันหนึ่งก็2ซอง